ไว้เสียงเกมดังเกินไป มีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ผม เอ อาร์ อยู่อะไรวันนี้อยู่ในเกม M N P C เอ้ย B R M P C or Die นะ เป็นแมปที่ จะเป็นอย่างนี้ครับเราจะจะมีคนได้จะมีเออไม่ใช่คนหนึ่งหรอก แต่จะมีคนที่ เป็น เอ็น พี ซี กับฝ่ายนายอำเภอที่จะไล่ฆ่า เอ็น พี ซี จนหมด ซึ่งซึ่งเราไม่สามารถดู เอ็น พี ซี ได้นะ ทีแล้วก็จะเป็นพวกนี้แหละครับ พวกเนี้ย คุณเห็นในคนที่เดินไปเดินมาไหมหนึ่งในนั้นแหละคือ เอ็น พี ซี ครับ นั่นน่ะ คือมันจะมีฮีโร่ คือนายอำเภอต้องยิงให้ได้ถูกคนเนี่ย คนนั้นคือ เอ็น พี ซี ไม่สิ คือคนนะ ถ้ายิงผิดครบสามครั้งตาย แต่ถ้า ตัวปลอมโดนเจอ โดนยิงตาย แล้วนายอำเภอจะไม่เสียเลือดด้วยนะ ซึ่งก็กดง่ายๆ easy แมวอย่างเราต้องเล่นได้อยู่แล้วเหมียว นี่ไงดูสิแมวมีปืนเหมือน เหมือน murder เหมือน murder ไปเลย แค่เปลี่ยนไป ปืนหนึ่งกระบอก โอเคไม่ต้องแคร์ เพราะอีกหนึ่งนาที หรือไม่ก็ sheriff ตะ หรือกี่นาทีก็ไม่รู้เลย มันจะจบแล้ว ซึ่งหนึ่งนาทีรอไม่ไหวหรอกนะ เราต้องตัดภาพ โอเคเกมจบแล้วนะตอนนี้ ผมก็รอไม่ถึงสิบนาทีนะ แต่ก็จะหมดสิบนาทีแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะ แต่นายอำเภอดันยิงพลาดก่อนไงเลยจบไวกว่าเดิมนิดนึง จบไวกว่าเดิมเก้าวิอะคิดดู <laughs> เก้าวิเลยอะ ทีมคนซ่อนชนะ อีกสามสิบวิเราจะเริ่มแล้ว ขอตัดภาพไปตอนเริ่มเลยแล้วกันนะเหมียว แฮ่ เฮ้ยทุกคนตรงนี้มันมีแบบให้เลือกโหวตด้วย ผมผมโหวตด่านที่เขาเลือกเยอะๆนะ เพราะอาจจะเล่นง่ายก็ได้ <laughs> ตัดภาพ เอ้ยสามวิไม่ต้องตัดหรอก ไหนดูซิใคร จะเกิดอะไรขึ้น โอ้ โอ้ โอ้ผมไม่ได้เป็นนายอำเภอ ฮิผมเป็นแมวบริสุทธิ์ แต่ความจริงแล้วเราไม่บริสุทธิ์แล้วทำ quest ชั่วร้ายนะ ซึ่งผมจะเดินเข้าห้องนี้ <laughs> เสียวเสียวเสียว มันจะเดินมันจะเดินวนวนวนเฮ้ยจังหวะนี้เนี่ยผมไม่เห็น เฮ้ย เดี๋ยวเราจะเนียนจนจบก็ได้เลย เฮ้ยมันจะทำให้จบเร็วขึ้นนะ นายอำเภอมองอยู่นะอุ้ยนายอำเภอตายหนึ่งนายอำเภอตายหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย อะไรนะ <laughs> ตัวผม เฮ้ย นายอำเภอจะตายหมดเลย จากที่ผมดูมันจะเหลือนายอำเภอแค่คนเดียวเท่านั้น เฮ้ยเขาเขาสงสัยผม ต้องแบบเนี้ย ตัวแตกเออกลายเป็นแมวยืด <laughs> กลายเป็นชีสเบิร์ด โอ้อุตส่าห์รอดตั้งนานตายเพราะนายอำเภอคนเดียว โอ้ ตรงนี้น่าจะวิ่งหลบแล้วไปสับกับไอตัวนี้นะ โอ้ <laughs> ยิงตัวตาย ยิงแล้วขาขาดเองอะ โอ้ นี่แหละชุดเกราะสะท้อนกลับของ Netherite ใน Minecraft ไงล่ะ ถึงไม่ต้องเล่น อี พี ใหม่หมดเลยต้อง แต่ไม่เป็นไร ยังไม่ถึงพัน sub ไม่ต้องเล่น hardcore <laughs> เฮ้ยมาเลือกด่านเร็วมาเลือกด่านดีกว่า เอาด่านนี้เหมือนเดิมแล้วกันด่านเดิมเลยเนี่ย วิ่งไปเลยดีกว่า วิ่ง อือฮึ กำลังโหลดแล้วนะตอนนี้ ผมเป็นแมวยืดชีสบูดผมจะได้เป็นเฮ้ยผมได้เป็นนายอำเภอนายอำเภอ เฮ้ยผมตายแน่ ตายแน่เลย ตายแล้วล่ะ โอ้ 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 ถือปืนแล้วแหลก แป๊บหนึ่งนะ อ่ากราฟิตี้หนึ่งอะ โอ้ถือปืนแล้วตุแล้วแล้วระเบิดวัด โอ้โห กระโดดดึงใส่ อืม เฮ้ย รู้จักไหม ลากหัวคมคม มอง เอาปืนจี้หัวเลยจี้สมองเข้าไปจี้สมองเข้าไป อืมอืม ดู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 ทำอะไรทำอะไร เอ้ย เนี่ยแหละใช่ละใช่แล้วเนี่ย โอ้ไม่ใช่โอ้ เข้าเสียงเกมแคสอุ้ย อุ้ยชุบ ตาย เรียบร้อย จัดการมันเลยเพื่อนจัดการมัน พี่มันจัดการมันเลย เออเพื่อนจัดการมันจัดการมัน จะโป้ง เอายิงไม่โดน โป้งเข้ารูสมอง ฮะ ชนะเหรอ เย้ ผมเป็น sheriff แมวที่เร็วที่สุดในจักรวาลแล้วถือปืนแล้วแหลก อ่ะโอเค โอ้ my god ผมชนะ น่า I I am Cass เหมียวเฮ้ยคราวนี้มีด่านใหม่โอ้โหด้วยยื้ออ่ะด่านนี้ด่าน ด่านลง สถานีตำรวจลงอะไรอะลงตำรวจว่าเต๋อเฮล สถานีตำรวจ <laughs> ระวังนะแมววิ่งเร็วนะ <laughs> แมวมันเร็วนะ <laughs> อืม กูได้เป็น sheriff อีกแล้ว อู้อู้อู้ ระวังนะระวังนะระวังโดน Emperor นะ Emperor เลยนะ ระวัง Emperor กระสุนเข้าเป้าเสมอ <laughs> Frame rate หนึ่งล้าน ไหนดูคนที่ต้องฆ่านี่ไม่มีผีด้วย <laughs> มีผี ผี <laughs> แล้วก็ มองทำไมฮะอยากโดนยิงแตกเอออยากโดน Emperor สติ ระวัง Emperor นะ เดี๋ยว Emperor หน้าขาด <laughs> สติ๊ก เห็นนะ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  You back bro เอาเฮ้ย มีคนบัง I see you อ้าวไม่ใช่อ้าวเมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง เอ้ยถือปืนขู่ ถือปืนขู่เลยอ่าถือถือหน้าถือ เฮ้ยไอ ใครโดนฆ่าดูก่อน ได้มียิงซ้ำ เมียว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  อ๋อไอหมวกดำหน้ากากจ้าเอ้ย เอ้ยไอไอนั่น เองหรือเปล่า เองหรือเปล่าเองหรือเปล่าเอ้ยถอยหลังทันทีเลยเหรอถอยหลังเหรอ เอ้ยถูกชนอ้าวตัวนู้นเหรออ้าว เก็บสามแล้วเหรอเร็วจังเพื่อน เอ้ย เองหรือเปล่าเองหรือเปล่า เองเปล่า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  เองมีคิงคิมสันนะเปล่าฮะ บ่าวฮะเอาเฮ้ย ไอ้พวกนั้นมันใกล้เสร็จแล้วเหรอ วิ่งไปดู เฮ้ยไอ้นี่โดนฆ่าไปแล้ว ไอ้นุไอ้นี่ไอ้พวกนี้มันโดนฆ่าหมดแล้วอ่ะ เอ๊ะ หรือจะเป็นอย่างนี้ แล้วหนูน่าโดนฆ่ายังดูแป๊บหนึ่ง อ่าโดนแล้วนี่ ไอ้นั่นก็บริสุทธิ์ แล้วมันทำยังไงกัน อือ ทำไมพวกมันโหดกันจังเลยนะ หรือว่าเราแค่ถือปืนแล้ว frame rate ตกแล้วมันหนีรอดได้เพราะเรา frame rate กระจอก ถือปืนแล้ว lag อะเอ้ย เองอะเปล่าเองอะเปล่า ฮะ หืมหืมเดี๋ยวระวังโดนโดนนะ โดน Emperor นะฮะ ผมว่าใช่แล้ว เอาไม่ใช่โอ้ อูไม่ใช่ไม่ใช่งั้น มันยืนนี่หยัง เฮ้ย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  ผมว่าไอ้พวกนี้มันมันอยู่ไหน เฮ้ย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  บอกตัวแล้วนะเว้ย ตรงไหนนะ มันเนียนอะ โดน ไม่เนียนอะฮะ ล็อกเป้าหน่อยล็อกเป้าหน่อยโอ้ lag frame rate โอ้ my frame rate โอ้ โอ้ frame rate โอ้ไม่ละไม่งั้นชนะไปแล้ว <laughs> frame rate คราวนี้เราต้องเริ่มเอ้ย map map คุกอยู่แล้วเอาสิอย่าเป็นแมวในคุกแล้วแมวโดนจับข้อหากินแซลมอนเกินขนาด เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนผมโจด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ หนึ่ง sheriff Sheriff สิบชีวิต โอ้แล้วได้เป็นคนซ่อนอย่างต้องการเลยอยากเป็นแมวแมวโดนจับข้อหาอีหยัง <laughs> แมวโดนจับข้อหาแมวน่ารักเกินไป